มาครับ ตอนนี้เราอยู่ในบูธของ E-Tuk นะครับ ตุ๊กตุ๊กไฟฟ้า 100% ในงาน Future Mobility Asia กันนะครับ ในบูธนี้ต้องบอกว่ามีรถหลากหลายรุ่นเลยทั้ง cargo นะครับ เล็กใหญ่ แล้วก็มีตัวที่เป็นตรงนู้นไกลๆเนี่ยก็จะเป็นรถ ในแบบลิมูซีนที่ใช้ในรับผู้โดยสารในโรงแรมนะครับ นี้เราจะไปดูกันนะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ย มีความสามารถมีโหลดขนาดไหนกันบ้าง รุ่นแรกนะครับ รุ่นเล็กสุดของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่เริ่มต้น 3 ล้อเลยนี่ 3 ล้อของเขานะครับ ก็จะมาพร้อมกับ ความสามารถนะครับ top speed เลย 3 35ถึง45 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็โหลด ตัวโหลดตู้โหลดเนี่ย ตู้โหลดโหลดสินค้านะครับ อยู่ประมาณ 150 กิโลกรัมนะครับ เดินทางได้ไกลอยู่ประมาณ 150 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะ แล้วก็ตัวรถเองก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆค่อนข้างครบถ้วนนะครับ เป็นรถ 3 ล้อที่ถ้าดูสไตล์แล้วก็เป็นรถที่เน้นใช้งานในแบบของ Food Truck Delivery อะไรประมาณนี้เพราะว่ามี กล่องในการเก็บสัมภาระด้วยนะครับ ถัดมาตัวใหญ่ของเขาเลยนะครับ ก็จะเป็น ตัว Vendor Vendu ตัว Vendu นะครับ Vendu ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามาเป็นไซส์ตุกๆเลย ตุกๆที่ค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าบ้านเรา แล้วก็ก้ำกึ่งที่จะเป็น food truck แล้วนะครับ ข้างหลังเป็น cargo ขนาดใหญ่รองรับ การโหลดอยู่ประมาณ บรรทุกสัมภาระได้ประมาณ 3,200 ลิตรนะ มีจุดรับช่องรับไฟด้วยนะ ก็ในตัวของ ห้องขับขี่ก็จะมีประมาณนี้ครับ จะไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าเป็นรถที่เน้นการใช้งานในเชิงพาณิชย์เป็นหลักนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ เดินทางได้ไกลประมาณ 80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ 15 กิโลวัตต์อาวเดินทาง 1 ครั้งนะครับ 125 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ก็ถือว่า กับ speed นะครับ 30 ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่อยู่ในพื้นที่จำกัด เช่นในโรงงานโรงแรมเนี่ยก็ยังได้อยู่นะครับ รายละเอียดตัวรถเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็คือมีไฟสถานะต่างๆอ่ะพามาดูเลยไหนๆก็มาดูใกล้ๆแล้วไฟสถานะเกียร์นะครับ เดินหน้านะครับ เกียร์ว่างถอยหลัง ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเบรกมือ ไฟสูงไฟต่ำอันนี้ก็บอก speed นะครับ บอกความเร็ว คันเกียร์ตรงนี้นี่คันเกียร์จะเป็นคันโยกเล็ก ๆ เนี่ย อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็มีจุดจ่ายไฟ เป็นจุดจ่ายไฟ คันเกียร์น่ารักมาก ประทานอภัยชอบจริงๆ คันเกียร์แบบง่ายๆ ใช้งานเป็นสวิตช์โยกเลย ส่วนรุ่นนี้นะครับ รุ่นที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยก็จะเป็นรุ่น K2 ถ้าจำไม่ผิดนะ ประทานอภัย K2 มา K2 นะครับ payload ของเขาอยู่ที่ 200 กิโล 200 กิโลกรัม K ตัว K2 นะครับ มากับ speed อยู่ที่ speed top speed ก็จะอยู่ประมาณ 35-45 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แบตเตอรี่ 7.6 กิโลวัตต์อาวนะครับ ตามโหมดของ LFP นะ แล้วก็ชาร์จ 1 ครั้งก็จะเดินทางได้ไกลประมาณ 110 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง 120 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งในโหมดของ WLTP Normal Use นะครับ รถมีที่นั่งเดี่ยวนะ ก็ดูแล้วเนี่ยตัวรถ ประมาณนี้ครับ มีแฮนด์บาร์มีแฮนด์นะครับ คันเร่ง เบรก จอมาตรวัดที่นั่ง เน้นถ้าบอกว่าในแบตเตอรี่ประมาณนี้ก็ใช้งาน ในโรงงานส่งของในโรงงานส่งผ้าส่งข้าวในรีสอร์ทหรือโรงแรมนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับในตัวของ K2 นั่นเอง